Al Majlis จริงๆ ภาษาอาหรับแปลว่าห้องนั่งเล่นเหมือนเป็นห้องห้องสำหรับห้องรับแขกห้องนั่งเล่นที่คนมาแบบนั่งพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะแบบ tea room สไตล์อังกฤษผสมตะวันออกนิดนึง นั่งสบายๆณปัจจุบันตอนนี้มีโซน outdoor แล้วก็ indoor ใหญ่ๆ main hall ตรงนี้ แล้วก็จะมีห้อง afternoon tea เป็นห้องทางฝั่งติดกับสวนนะคะ แล้วก็จะมีข้างนอกมีเต็นท์ที่กำลังเพิ่มเติมคือเป็นเต็นท์สำหรับหน้าฝน นั่งนั่งส่วนมากหน้าหนาวนี่คือจะนั่งสบายเพราะลมลมค่อนข้างจะเย็น คนชอบนั่ง outdoor ค่ะ นั่งบรรยากาศข้างนอกเย็นๆ ลมเย็นๆกันสบายช่วงหน้าหนาวนี้จะจะเยอะมาก สไตล์อาหารก็คือเป็นโมร็อกโกค่ะเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็แต่ก็จะมีประยุกต์ด้วยคือฟิวชั่นที่กินง่ายๆ พวก พิซซ่าขนมอะไรอย่างเงี้ยเฟรนช์ฟรายหรืออะไรที่คนชอบมานั่งกินจิบกระชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้ที่จะมาแนะนำก็จะมี spicy lamb คือเป็นเนื้อ lamb ที่ตุ๋น ตุ๋นแล้วก็หมักจนเข้าเนื้อแล้วก็นิ่มอะค่ะ แล้วก็จะมี chicken couscous tagine อันนี้ก็จะเป็น original dish ของทาง Moroccan ค่ะ ก็เป็นมีผักผักต้มตุ๋นเหมือนกัน แล้วก็กินกับข้าวของข้าวของเขาที่เรียกว่าคุสคุสอะค่ะ แล้วเดี๋ยวก็จะมีพิซซ่าเป็น lamb พิซซ่าที่ทุกคนชอบสั่ง แล้วก็จะมีขนมขนมคานาฟ่าก็จะเป็นขนมพื้นเมืองของชาวโมร็อกโกเหมือนกัน และนี่ก็จะเป็นอีกจานหนึ่งที่อร่อยคือ shrimp ซาเตะค่ะ ก็เป็นกึ่งกึ่งฟิวชั่น ก็สำหรับสำหรับคนที่ชอบเออที่จะนั่งจิบชากินขนมแล้วก็อาหารโมร็อกโกอะค่ะ ก็เชิญได้ที่ร้าน เพราะว่าเราก็จะเสิร์ฟพรีเมียมชาเลย เอามาจาก ชาอังกฤษ แล้วก็มี Moroccan mint tea มี variety เยอะมากสำหรับคนที่ชอบจิบชา เพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์เราจะเปิดมี afternoon tea เป็น afternoon tea set ด้วยอะค่ะ ก็สำหรับทุกคนที่ต้องการบรรยากาศนั่งสบายๆ จิบชา แล้วก็กินอาหารกับขนมอร่อยๆ ก็ เหมาะกับที่นี่ค่ะ